สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะพามาเที่ยวที่ศาลเจ้าแม่กวนอิม
สวัสดีค่ะ โดยเดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีจุดบริการขายธูปเทียนค่ะ ก็ใส่ตังตามกำลังศรัทธาไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเอาธูปเทียนตรงด้านหน้านี้
หลังจากนั้นเราจะปักธูปไว้ที่จุดบริการ และจุดธูปห้าดอกเพื่อขึ้นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม เพื่อขอพรในด้านโชคลาภและนำธูปไปปักที่กระถางหน้าเจ้าแม่กวนอิม
ก็มาจุดที่สองนะคะ เป็นศาลเจ้าพ่อเสือ โดยจุดธูปเก้าดอก
เดินเข้าไปจะเจอสัญลักษณ์แห่งความแคล้วคลาดจากอันตราย
มานะคะก็จะเป็นจุดที่สามก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ เราก็จะต้องไหว้ขอเปิดทางก่อน โดยจุดธูปจำนวนห้าดอกค่ะ
โดยข้างในเป็นวิหารสุขาวดีหมื่นพุทธ มีพระพุทธเจ้าหมื่นองค์ประดิษฐาน และมีพระธิดาของเจ้าแม่กวนอิมทั้งสามพระองค์ เป็นการขอพรทั้งการงานและการเงิน และก้มกราบลงสามครั้ง
พวกเราไหว้กันเสร็จแล้ว ก็จะพามาลั่นฆ้องสามครั้งเพื่อเอาโชคเข้ามาสู่ครอบครัว และจุดที่สี่นะคะ เป็นการไหว้พระโพธิสัตว์ค่ะ
ต่อมาเป็นจุดที่ห้านะคะ เป็นการไหว้นักษัตริย์ประจำปีเกิดของแต่ละบุคคลค่ะ
ต่อมาเป็นจุดที่หกนะคะ เป็นการขอพรของเทพเจ้าแห่งความรักค่ะ โดยจะมีผ้าแดงไว้ให้เราเขียนขอพรนะคะ แล้วก็จะนำมาผูกไว้ด้านข้างของเทพเจ้าแห่งความรักค่ะ
และจุดสุดท้ายเป็นที่ถ่ายรูปและนั่งพักของนักท่องเที่ยวค่ะ
และนี่ก็คือเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะคะ